เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน SANGA Nature Fujinomiya เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะฮะ จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยเคยเป็นบ้านของคนญี่ปุ่นมาก่อน นะแล้วก็ได้นำมา renovate ใหม่เพื่อให้มีความเป็น modern มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้อย่างสบายมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น double floor นะครับนี่ ก็จะมีรับแสงตอนเช้าๆ ตอนบ่ายๆได้นะครับ แล้วก็ มีความกว้างขวางที่สุดๆเลยนะฮะโดยเฉพาะในห้องนี้ซึ่งเป็นห้องไฮไลท์ที่ผมชอบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในมีอะไรครับ ไป ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนี่ ซึ่งก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งการนั่งเล่นแบบนั่งดูทีวี อีกฝั่งนึงก็จะเป็นฝั่งของ ห้องทานอาหารนะครับ แล้วก็จะมีห้องครัวอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านนี้ก่อน ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของโซฟานะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ สามารถนั่งได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียว แล้วก็ดูทีวีไซส์ประมาณ 65 นิ้ว ซึ่งทีวีนี้ก็จะเป็นสมาร์ททีวีนะครับที่สามารถต่อ YouTube นะครับ ดู Netflix นะสามารถที่จะนั่งสบายๆ นั่งดูหนังได้ทั้งคืนเลยทีเดียวนะครับ ทางฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นครัวแล้วก็โต๊ะทานข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครัวกันก่อน ครัวก็จะมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่ามันพร้อมในการที่จะทำอาหารสำหรับทานกันในบ้านได้เลยนะครับ โดยอุปกรณ์ก็มีให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง นี่นะฮะช้อนส้อมถ้วยชาม แก้วน้ำรวมถึงถ้วยน้ำจิ้ม สไตล์ญี่ปุ่นมีให้ครบ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะ ใช้ปรุงอาหารได้แบบจริงจังนะครับ มี ที่ดูดควันให้เรียบร้อยนะครับ รวมถึงด้านล่างก็จะมีหม้อมี ชามนะครับ ซึ่งสามารถใช้ในการประกอบอาหารได้จริงๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ พร้อมในการที่จะแบบว่าสมมุติว่าเราแบบกลัวว่าเราจะไม่มีอะไรกินแถวนี้ เราสามารถที่จะซื้อวัตถุดิบอาหารนะฮะหรือว่าเครื่องดื่มนะครับ มาใส่เอาไว้ในตู้เย็น แช่เอาไว้ยาวๆแบบว่าพร้อมที่จะอยู่ไปแบบสัก 3-4 วัน 5 วันได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีไมโครเวฟนะครับ รวมถึง ถังขยะที่แยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และฝั่งทางด้านนี้นะครับก็คือโต๊ะทานข้าวขนาด 6 ที่นั่งนะครับ ซึ่งสามารถนั่งในท้องครอบครัวเลยนะฮะแต่สิ่งที่พิเศษที่สุดของโต๊ะตัวนี้รวมถึง เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้ทั้งหมดในบ้านหลังนี้นะครับ ทาง SANGA เลือกใช้ไม้ฮิโนกินะครับซึ่งเป็นไม้ที่มีคุณภาพสูงมากๆนะครับแล้วก็เป็นไม้ท้องถิ่นของฟูจิโนมิยะด้วยนะครับ ต้องบอกว่าราคาสูงมากๆเลยนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะมาลองใช้นะครับ ให้สัมผัสได้ถึงว่านี่คือไม้ที่เป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับอ่ะมาถึงด้านหลังของผมแล้วนะนี่รอนานมากกว่าจะมาถึงตรงนี้นะฮะหลังจากเราจะเดินอ้อมไปทั้งบ้านเนี่ยนะเพื่อจะมามุมนี้โดยเฉพาะ ด้านนอกนะครับเราจะได้พบเจอกับไฮไลท์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายที่ทุกคนมาที่ฟูจิโนมิยะและอยากจะเจอเขานะครับ ก็คือ ฟูจิซังนั่นเอง เย้โอ้โห ต้องบอกว่าจากมุมนี้เนี่ยดูแล้วใกล้มากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันแบบ มันจึ้งมากครับ <laughs> นี่ ทีนี้ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็คือทาง SANGA เขาก็เตรียมเอาไว้ให้เป็นเหมือนกับเป็นชานด้านหลังบ้านที่จะมีพื้นที่สำหรับที่เราสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนได้ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนในบ้านหลังนี้กันบ้างนะครับ ที่นี่นะฮะมีทั้งหมด 3 ห้องนะครับ ด้านบน 1 ห้อง แล้วก็ด้านล่างอีก 2 ห้องครับ ด้านล่างเนี่ยนะฮะก็จะมี Master Bedroom อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อีก 1 ห้องนะครับ เป็นห้องนอนที่2นะครับอยู่ตรงนี้ ห้องนี้เป็นห้องที่พิเศษมากๆนะครับ แล้วผมชอบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื่อทาทามินะฮะซึ่งนุ่มมากๆนะครับ สามารถใช้นั่งได้เหมือนกัน นะส่วนเตียงก็จะเป็นเตียง queen size ทั้งหมด 2 เตียงนะครับไซส์ต้องบอกว่านอนสบายมากๆนะฮะสามารถนอนได้ถึง 4 คนเลย แล้วก็ เดี๋ยวเราทดสอบความนุ่มให้ดูนะครับว่านุ่มขนาดไหนนะครับ สบายจัง ตรงนี้เราสามารถที่จะมองเห็นวิวของฟูจิซังได้อย่างสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูที่ห้อง Master Bedroom กันบ้างครับมา ห้อง Master Bedroom นะครับก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเตียง King Size นี่ใหญ่มากๆ เป็นเตียงที่สามารถนอนกันได้แบบ คือถ้ามีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มี น้องเด็กอีกคนนึงเนี่ยก็สามารถนอนได้สบายเลยนะครับ พื้นที่ของห้อง Master Bedroom จริงๆแล้วก็สามารถที่จะ ใช้สอยกันได้แบบเต็มที่ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรามีม่านเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้กรองแสงนะครับ เผื่อว่าเรามีในช่วงบ่ายอย่างเงี้ยถ้าเราอยากจะนอนเราสามารถที่จะกรองแสงเอาไว้ให้เรานอนได้อย่างสบายด้วยนะครับ ฝั่งด้านนี้พิเศษสุดๆ นี่เป็น มุมพิเศษที่ทาง SANGA จัดเอาไว้ให้นะครับ โดยเรามีเต็นท์เด็ก <laughs> ด้วยความที่ว่าในละแวกนี้นะฮะก็จะมี สถานที่แคมปิ้งค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่ Lake ทานุกินะซึ่งเราสามารถที่จะไปแคมปิ้งในช่วงของ สปริงนะครับหรือว่าช่วงซัมเมอร์ได้นะครับ เพียงแต่ว่าในบางครั้งเราอาจจะมาในช่วง winter ซึ่งมันค่อนข้างหนาวมากๆ เราก็อาจจะไม่สะดวกที่จะพาน้องๆนะครับออกไปแคมปิ้งกัน เราก็เลยสามารถที่จะมา ใช้ตรงนี้นะครับใน area บริเวณนี้ในการที่จะแคมปิ้งได้นะครับ แต่พิเศษสุดๆไปกว่านั้น นอกจากการที่เราสามารถที่จะแคมปิ้งในห้องได้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะทำให้บรรยากาศของห้องเนี่ยมีความ โปร่งมากขึ้นนะครับ ด้วยการที่เราเปิดตรงนี้นี่ ถ้าเรานึกถึงบ้านญี่ปุ่นสมัยก่อนเนาะ เขาก็จะสามารถที่จะเปิดชานบ้าน เพื่อที่จะออกไปรับลม แล้วก็นั่งจิบชา ร้อนๆได้นะครับ ซึ่งอันนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นี่ แม่ลมมันดีจังเลยอะ ต้องการชาร้อนๆสักแก้วหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะขึ้นมาชั้น 2 กันนะครับ ชั้น2เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชั้นที่มีเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ เพราะว่าห้องนี้ก็คือห้อง private onsen นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไว้ก่อนนี่เราไว้ก่อน ทางด้านขวานี่ก็จะเป็นวิวของฟูจิซังเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถมองเห็นได้จากฝั่งนี้เหมือนกัน และก็ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่3เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน ห้องนอนที่ 3 ก็จะมีขนาดที่ เล็กลงมาหน่อยนะครับก็แต่ว่าไซส์ก็ กำลังสบายนะครับการนอนได้แล้วก็เตียงเป็น queen size สามารถที่จะนอนได้ 2 คนนะครับโอเค สิ่งที่พิเศษของห้องนอนชั้น 3 ก็คือ เราจะมีระเบียงนะซึ่งระเบียงเนี่ยก็สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้นะครับ ซึ่งด้านนอกเนี่ย ก็จะมีระเบียงที่ค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถที่จะออกมา ชมวิวนะครับ มารับลมในช่วงเย็น รวมถึงด้านหน้าฝั่งนี้ ก็จะสามารถมองเห็น ฟูจิซังได้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าในบ้านหลังนี้คือจุดชม วิวของฟูจิซังเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบฟูจิซังต้องบอกว่าฟินสุดๆแน่นอนครับ มาถึงห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าห้องนี้เป็นห้องที่ถูกใจใครหลายคนแน่นอนไปดูกัน ห้องนี้ก็คือ private onsen นั่นเอง นี่คือ private onsen ที่มีขนาดกว้างมากๆนะครับ สามารถแช่รวมกันได้ โอ้โห ทั้งครอบครัว รวมถึงเราสามารถที่จะมองเห็นวิวของฟูจิซังได้ด้วย การที่เรามี พื้นที่บางส่วนนะครับของบ้านที่สามารถชมวิวของฟูจิซังได้นะครับ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ บางทีการที่เรามาเที่ยวในสถานที่ ธรรมชาติแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องการเพียงแค่นี้แหละนะครับ แค่ได้นั่งมอง เราก็มีความสุขแล้วครับ เอาละครับตอนนี้นะเราก็มาอยู่ด้านหน้าของน้ำตกชิไดโตะแล้วนะครับน้ำตกแห่งนี้นะครับถือว่าเป็น1ใน100น้ำตกที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือหน้ากว้างถึง150 เมตรนะครับซึ่งน้ำเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายกับเส้นไหมสีขาวนะฮะซึ่งเขาแปลมาจากคำว่าชิไดโตะนั่นเองครับผม เอาละครับตอนนี้นะเราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของทะเลสาบทานุกินั่นเองนะครับ ที่นี่นะครับนอกจากที่เราสามารถชมวิวของฟูจิซังได้แล้วนะครับยังมีกิจกรรมกลางแจ้งให้ทำอีกเยอะมากๆนะอย่างแรกเลยก็คือนี่ครับ การปั่นจักรยานนะครับเพราะว่าเราสามารถปั่นจักรยานรอบทะเลสาบได้นะครับด้วยเวลาประมาณ30 นาทีและนอกจากนั้นนะครับก็จะมีการตั้งแคมป์นะด้านหลังนี้จะเป็นลานตั้งแคมป์ที่ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมี ชาวญี่ปุ่นมาตั้งแคมป์กันเยอะมากๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปปั่นจักรยานชมวิวของฟูจิซังกันครับไป และตรงนี้นะครับก็คือ ทานุกิเลกนะครับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งฝั่งนี้นะฮะต้องบอกว่ามีความแตกต่างจากฝั่งนู้นค่อนข้างมากนะครับเพราะฝั่งนั้นก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับมีคนที่มาตั้งแคมป์กันแต่ว่าด้านนี้ ก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะแล้วก็ คุณลุงคุณป้าตอนเช้าๆเนี่ยเขาก็จะมาตกปลากันที่นี่ด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงแสงเช้าเนี่ยต้องบอกว่าสวยสุดๆไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่า ทานุกินะครับสามารถที่จะทั้งสองฝั่งนะครับถ้าชอบฝั่งไหนมาฝั่งนั้นครับรับรองว่าถูกใจแน่นอน จริงๆเราก็เริ่มจากการเป็นนักท่องเที่ยวครับสัก 11 ปีที่แล้วก็เริ่มท่องเที่ยวด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นมาก็ได้มีโอกาสเขียนหนังสืออีกประมาณ3เล่มซึ่ง3เล่มนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการเขียนหนังสือท่องเที่ยวก็เป็นการแนะนำท่องเที่ยวให้กับหลายๆคนที่แบบอยากจะไปเที่ยวเหมือนกับเราอะไรเงี้ยเราก็จะมา สู่เรื่องของการถ่ายภาพมากขึ้นในช่วงหลังๆหลังจากนั้นมาก็ยาวๆเลยก็ทำเพจท่องเที่ยวนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่องเที่ยวญี่ปุ่นรวมถึงร่วมงานกับจังหวัดของญี่ปุ่นแล้วก็ล่าสุด ก็ได้มีโอกาสมาเล่นคอนเสิร์ตนะครับอยู่ที่งานไทยเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่นด้วยก็มีความผูกพันกับประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างมากแล้วก็ต้องบอกว่ามาทุกปีมาปีละ 5-6 ครั้งอย่างเงี้ยครับ เสน่ห์ของญี่ปุ่นจริงๆแล้วมีเยอะมากๆเรื่องแรกๆก็คือเรื่องของธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็เขามีสี่ฤดูเนาะการเดินทางก็ไม่ได้ไกลมากประมาณ6ชั่วโมงต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเรากำลังรู้สึกว่าโอเคกับการที่เราจะแบบเดินทางไปมาไปกลับบ่อยๆ แล้วก็เรื่องของความสะอาดเรื่องของความปลอดภัยซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ มันไม่ได้มีในทุกประเทศในโลกที่จะให้กับ นักท่องเที่ยวได้ขนาดนี้นะครับบางทีเราลืมของไว้เรายังมีโอกาสได้คืนนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของผู้คนเนาะผมรู้สึกว่าเวลาที่เราไปท่องเที่ยวเราไปทานอาหารเราไปใช้บริการอะไรบางอย่างเช่นแบบ ในสถานที่ที่เป็นที่เขามีคนให้บริการเราเขาให้บริการเราด้วยใจเขายิ้มแย้มเขามีความสุขที่เรามาซึ่งมันเป็นอะไรที่มีแค่บางประเทศในโลกแน่นอนโอเคเมืองไทยเนี่ยแน่นอนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ให้บริการได้ดีน่ารัก ญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผมชอบมากๆในเรื่องนี้ ช่วงแรกๆก็มาเป็นนักท่องเที่ยวครับก็เดินทางท่องเที่ยวแบบปกติเลยนั่งรถไฟขึ้นรถบัสแบบ นักท่องเที่ยวทั่วไปเลยหลังจากนั้นมาเราก็อาจจะมีการท่องเที่ยวที่เจาะจงมากขึ้น แล้วก็ เก็บประสบการณ์การเดินทางไปมากกว่าประมาณ40จังหวัดแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ไม่เยอะละที่เรายังไม่ได้ไปแต่ว่าบางครั้งเราก็อยากจะไปสถานที่ที่เรา เคยไปแล้วอ่ะอยากจะไปซ้ำๆไปซ้ำๆอย่างฟูจิซังเนี่ยผมก็มา โอ้โห รอบนี้น่าจะ ไม่เคยนับเหมือนกันผมว่าน่าจะเกิน20ครั้งละ ก็อยากจะมาเรื่อยๆ มันยังมีฤดูอีก4ฤดูที่เราก็อยากจะมาเก็บให้ครบอีกเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่สามารถมาซ้ำมาบ่อยๆได้ ผมเคยมีความคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าหากว่าเราได้ไปอยู่ในสถานที่ที่เราชอบ แล้วก็เราได้นั่งมอง วิวสวยๆที่เราเคยแบบที่เราชอบ ที่เราอยากจะมองมันบ่อยๆ ถ้าหากว่าเรามีบ้านที่นั่นสักครั้งหนึ่งมันน่าจะดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันก็มีความยาก เพราะว่าผมได้มีโอกาสไปศึกษาเรื่องของการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศเนาะจริงๆมันก็มีความ ลำบากในหลายๆเรื่องอย่างญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีเรื่องของภาษา ที่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ภาษาเลยเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากจริงๆในการที่เราจะ เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ญี่ปุ่นได้ รวมถึงเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำสัญญาในเรื่องของการลงทุนที่ต้องบอกว่ามันก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งเหล่านี้มันเป็น pain point ที่ทำให้เรา เคย ล้มเลิกความคิดไปละสักพักหนึ่งว่าเอ้ยพอละเราคงไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านที่ญี่ปุ่นหรอก แต่มันก็เป็นเหมือนโชคชะตาเนาะบางทีเวลาเราชอบอะไรมากๆมันก็จะมีแรงดึงดูดให้เราได้ไปเจอสิ่งนั้นบ่อยๆ ผมได้มีโอกาสไปร่วมงานกับทางซังกะนะครับซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นจังหวะที่เหมือนทางซังกะเขาอยากได้ เหมือนเป็น speaker ที่พูดคุยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวญี่ปุ่น ซึ่งพอดีเราก็ไม่ได้ทราบหรอกว่า SANGA เขาทำอะไรบ้าง พอดีผมไปร่วมงานในครั้งนั้น แล้วเราได้พูดคุยกับทาง CEO ของทาง SANGA ก็คือพี่นิรันดร์ก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ก็ได้มารู้ว่าอ๋อจริงๆพี่รันเขาก็ชอบ ญี่ปุ่นมากๆ ชอบฟูจิซังมากๆ ผมเองก็ชอบญี่ปุ่นมาก ชอบฟูจิซังมากเช่นเดียวกัน เราก็เลยเหมือนได้ไปเรียนรู้จากพี่รันอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้ว SANGA ตอนนี้เขาก็กำลังมุ่งหน้ามาทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ญี่ปุ่น ซึ่งมันก็คือ การแก้ pain point ให้กับผม ที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้เนี่ยเฮ้ยมันเริ่มมีความหวังแล้วล่ะหลังจากได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่รัน แล้วก็ศึกษาลงลึกกับทาง SANGA นะครับก็ทำให้เราทราบว่าอ๋อจริง ๆ แล้วทาง SANGA เขาไม่ได้ทำเพียงแค่ สร้างบ้านแล้วก็ขายครับแต่จริงๆแล้วก็ทำครบวงจรเลยเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของญี่ปุ่นนะครับอย่างเช่น เริ่มต้นจากการหาที่ดินนะครับเราก็สามารถที่จะให้ SANGA ช่วยดูแลในการหาที่ดินที่เราชอบได้ จากจังหวัดไหนก็ตามเขา ไปจัดการให้เราได้หมดเลย นอกจากนั้นก็จะมีอีกเรื่องก็คือเรื่องของการทำความสะอาด แล้วก็เรื่องของการmaintenance ซึ่ง 2 เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนที่อยู่ที่เมืองไทย ถ้าหากว่าเรามีคนที่คอยดูแลบ้านของเราให้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ perfect มากๆ และสุดท้ายก็คือเรื่องของ property management ซึ่งเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เหมือนเป็น pain point ของพวกเราเลยที่เป็นนักท่องเที่ยวเนาะเราอยู่ได้แค่ 15 วันด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว มันไม่สามารถที่จะมาอยู่ได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นการซื้อบ้านที่ญี่ปุ่น แน่นอนว่าทางเลือกของมันก็คือการที่เราต้องปล่อยเช่าให้กับ ใครที่มาเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักคนไทยด้วยกัน หรือจะเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งถ้าหากว่ามันมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวกลางที่สามารถที่จะดูแลบ้านของเรา และปล่อยเช่าให้กับเราได้เนี่ย อันนี้แหละคือสิ่งที่ตอบโจทย์ทุกๆเรื่องเลย